ป.4 นะครับ อยากเป็นทหารตำรวจนี่แหละครับ เพราะว่าคุณพ่อเป็นตำรวจชั้นผู้น้อย เห็นคุณพ่อถือปืนมาก็ได้แต่ลูบๆคลำๆปืน นั่นแหละครับอยากเป็น นักรบตั้งแต่ป.4 เป็นต้นมาครับ มีครั้งหนึ่งที่ไปสอบ เข้าโรงเรียนทหาร มีพระธุดงค์มาปรากฏตามที่ไม่ได้ออกสื่อหรือมั้งครับ มาปรากฏอยู่ข้างบ้านเนี่ย แม่ก็ไปดูหมอนั่นแหละ ยายคำชื่อคำ ก็ถามลูกว่าจะให้ฝากอะไรแม่ไปดูแม่ก็บอกไปดูไหนแม่ผมจะไปสอบโรงเรียนทหารตำรวจจะไปเป็นทหารอะไรดีตำรวจอะไรดี พระธุดงค์ก็ท่านก็บอกว่าเด็กคนนี้เป็นทหารมาแต่เกิดแล้วล่ะ นะครับ แต่งชุดลายพรางตั้งแต่เกิดแล้วผมไม่ทราบว่าท่านพระธุดงค์รูปนั้นท่านเป็นใคร ก็เลยเล็งมาที่ทหารอย่างเดียวเลยทีนี้นะครับ ยังไงก็มีกำลังใจหรือว่า <laughs> ก็เลยได้ คือสรุปแล้วเนี่ย ตัวที่ทำให้เราต้องอยากเป็นทหารตำรวจก็คือพ่อเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยครับ นะครับแล้วก็มีใจที่จะ รักการเป็นทหาร ตั้งแต่นั้นมาแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนนะครับไม่เคยเปลี่ยนแม้ว่าช่วงชีวิตหนึ่งเราเป็นเด็กอาชีวะอยู่ช่วงหนึ่ง นะครับก็ไปเรียนรด.ถึง4 ปี ครับก็ยังอยากเป็น พอจบอาชีวะมาก็หันเหมาเป็นทางนี้จนได้ ก็ถือว่าเป็นทหารโดยสายเลือดโดยจิตสำนึกมาตั้งแต่นั้นมาครับครับ